3 จงแปลงเลขฐาน 10 ให้เป็นเลขฐาน 2 คือนำ 159 มาหารด้วย 2 หารต่อไปเรื่อยๆ จนได้ค่าที่น้อยที่สุด
ถ้าหารแล้วไม่ลงตัวให้นำเศษไปทดไว้ด้านขวามือ และหารต่อลงไปเรื่อยๆ จนได้ผลลัพธ์ที่มีค่าน้อยที่สุด และหารไปต่อไม่ได้ คำตอบของข้อ 3 คือ 10011111 ฐาน 2 ค่ะ
ข้อ 3 คือ 1 0